นี่ปลาเสี้ยมกับปลานางพี่น้อง ปลาเสี้ยมกับปลานาง มะม่วงพี่น้อง ผักสาบเนาะพี่น้อง ผักสาบ ปลาหรดพี่น้อง นี่ปลาเสี้ยมกับปลานางพี่น้อง ปลาเสี้ยมกับปลานาง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ผมพ้อบ่าวบรรณ์ บ้านท่งตอนเช้าวันที่ 15 พี่น้อง วันที่ 15 ที่ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เบิ่งของรถคันพุ่นพี่น้อง เต็มเลย ที่ 15 พี่น้อง มาทางพี้กะแปนพี่น้อง แปนบ่มีหยัง อันนี้ก็มีปลาหรดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหรด ปลาหนู เป็นหนู เป็นหลายอย่างพี่น้อง เป็นปลาเสี้ยม ปลาแบเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแบทางนั้นเป็นเขียดเด้อพี่น้อง เป็นเขียดโม่เนาะ ทางนี้ก็เป็นเขียดพี่น้อง เป็นเขียด เป็นปลาเสี้ยม เป็นเอี่ยนพี่น้อง เป็นปลาไหล เป็นแมงดาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลาไหล เป็นแมงดา เป็นแมงมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ มดแดง หนูพี่น้อง หนู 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 อันนี้ผักหวาน ยายเราได้ผักหวาน อันนี้ โอ้ แมงดาตัวนี้บ่แม่นสิเป็นหลายพันเนาะ
3 โล เอามาใส่เลย
ผักหวานเนาะพี่น้อง ผักหวาน มะม่วงสุก มะม่วง กุ้ง ผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ รถคันนี้แม่เต็มเลย ปลาเสี้ยม ปลาเสี้ยมงามเนาะพี่น้อง
แล่นแล้วปลา
มันแล่น แล่นมาแล้วนี่ เสี้ยมใส่รถตู้เนาะพี่น้อง นั่นเป็นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กุ้ง กุ้งหลายๆ เป็นปลาเนาะพี่น้อง นี่ปลาอิหยัง ปลาหรดกับปลาเสี้ยมน้อยเนาะพี่น้อง นี่เป็นจีนูนเนาะพี่น้อง จีนูน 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 กุ้ง กุ้ง สวัสดีน้อง
ซื้อกุ้งวันนี้ครับ
วันนี้ซื้อกุ้งนะ เป็นปลาแบพี่น้อง ปลาแบ มื้อนี้ลากยาวเลยพี่น้องเด้อ เป็นหมากม่วงเนาะพี่น้อง คันนี้ก็เป็นหมากม่วงดิบเนาะพี่น้อง หมากม่วงดิบก็ถืกแน่ช่วงนี้ เต็มรถเลยพี่น้อง นี่ก็แมงจีซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ แมงจีซ้อน
เดินเต็มตลาด อะไรจ้า แมงจีซอนจ้า กิโล 80 บาทจ้า
มีจิ้งหรีดมีไหม
นี่จิ้งหรีดจ้า นี่ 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 ที่นี่แหละ โอ้ มีนิดเดียวนะ
มื้อนี้บ่าวบรรณ์ลากยาวเลยพี่น้อง ให้เบิ่งรอบเดียวจบ แมงดา
ภาษาเขมรบ้า
ภาษาของพี่ไทยกับอังกฤษ
เออ เป็นไทยดิ
ผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ผักหวานเนาะพี่น้อง ผักหวาน ไข่มดแดง
จ้า ไม่งอเต้ บ่มีเงินดอกใจ จ้า บ่เงินดอกใจ อยู่จะไปหก
เดี๋ยวแม่ถือไปเองก็ได้นะลูก
เดี๋ยวแม่ถือไว้เองถุงเดียว นี่ผักสาบ
จ้ะ
แล้วพรุ่งนี้
แม่แกไม่อยู่ วันนี้แกไปแต่งงานหลานแก
แต่งงานหลาน
อ๋อ มิน่าไม่เห็นหน้ามัน
ไปลังอยู่ไกลเสียมเรียบน่ะ
อ๋อ แล้วไม่ใช่หลานเองด้วย ผมเนี่ยไปด้วย แล้วไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยเมื่อไหร่มันจะแต่งเนี่ย ฮะ เอา มันแต่งแล้วเหรอ
อันนี้แต่งแล้ว
แต่งแล้วเหรอ
เหลืออีกสองคน
เขาแต่งกันเท่าไหร่
อันนี้แต่งกับลูกนี่
อ๋อ ญาติกันนะ
จ้ะ เนี่ยเอาอันนี้ไหมไอ้
บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีเลย อย่าลืมเด้อพี่น้อง ตลาดช่องจอม เปิดคู่มื้อหลังโลตัสพี่น้อง เปิดทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 3 โมงเช้าพี่น้อง ถ้าอยากมีแนวทางการค้าการขาย บ่มีแนวทางการค้าการขายก็แวะเข้ามาพี่น้อง ที่ตลาดช่องจอม เปิดคู่มื้อพี่น้อง เปิดทุกวัน ช่วงนี้ก็ผักหวานพี่น้อง ฮอตแน่น้อยหนึ่ง ผักหวาน บ่ว่าจะเป็นมะม่วง เป็นหลายอย่าง เป็นแมงดาพี่น้อง แมงดาก็สิออกหลายแน่ แมงดา ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เนาะ คลิปตลาดช่องจอม ตลาดสั้นๆ แวะมาเบิ่งพี่น้อง แวะมาให้ แวะมาเบิ่ง แวะมาเบิ่งของใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ ไปค้าไปขายพี่น้อง ตลาดช่องจอมก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง กุ้งหอยปูปลาหน้าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ